วันนี้ยังอยู่กับเหมียวที่จังหวัดพังงา ต้องได้รูปสวยๆ แน่เลย เขาหลัก เมืองชายทะเลที่เงียบสงบและอบอุ่น อือหือ เหมือนอยู่ในภาพวาดเลย ที่นี่แหละจุดหมายแรกของทริปนี้ กิจกรรมดีๆสำหรับเด็กๆ และสายอนุรักษ์ไม่ควรพลาด ที่นี่ช่วยคืนชีวิตให้ธรรมชาติ ปล่อยลูกเต่าสู่ทะเล โตไวๆนะเจ้าตัวน้อย แล้วเราจะได้เจอกันอีก ลองของซะหน่อย เขาหลักมีคลื่นสวยๆ ให้ฝึกเล่นเซิร์ฟ ว้าว มันสุดๆ
เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อน พอหอมปากหอมคอ เพราะยังมีหลายจุดที่ยังไม่ได้ไป สวัสดีครับลุง วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ ถ้าน้องบ่าวพร้อมแล้ว ไปกันเลย
อีกจุดหนึ่งที่ใครมาก็ไม่ควรพลาด กับการล่องแพไม้ไผ่ชมธรรมชาติเล่นน้ำตก บอกได้คำเดียว Amazing มากครับ อีกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพังงาคือ วัดถ้ำสุวรรณคูหา พังงา ขอพรให้ทริปนี้ปลอดภัย และได้รูปสวยๆ ให้คนกดไลค์เยอะๆ ด้วยนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ